วันนี้มีอุปกรณ์ชาร์จแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กรวมไปถึงเข้ากันได้ดีกับมือถือใหม่อย่าง iPhone สิบเจ็ด Series โดยในคลิปนี้ประกอบไปด้วย Anker Nano Power Bank เอ หนึ่งหกสามแปด จุดเด่นก็คือ body เนี่ยเล็กกว่า หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ในรุ่นอื่นๆ ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการชาร์จเร็วนะครับทำได้สูงสุด สี่สิบห้า วัตต์ นี่คือ power bank ที่มีสายในตัวเองครับ เวลาเราอยากจะใช้เมื่อไหร่เราดึงออกมาได้เลย และความยาวของเขาเต็มที่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร ยาวมากเพียงพอที่เราจะวาง power bank ไว้บนโต๊ะ แล้วก็อาจจะหยิบมือถือสักเครื่องหนึ่ง หรือจะเอามาห้อยนิ้วแบบนี้ แล้วก็ถือใช้งานไปไปมาๆ สามารถที่จะย่นให้มันสั้นกว่านี้ได้หรือไม่ หรือต้องดึงสุด เจ็ดสิบ เซนเลยอย่างเดียว นี่ครับ เขาจะแบ่งเป็นล็อกเป็นเซตเป็นของเขา ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องดึงสุดก็ได้ สมมุติว่าเราอยากจะใช้งานไปด้วย แล้วก็ชาร์จไปด้วยใช่ไหม เราก็ห้อยไว้ที่ข้อนิ้ว ถือแบบนี้ได้เลยครับ ซึ่งวัสดุที่เขาใส่มาให้นะครับ ใช้วัสดุที่คงทนดัดงอได้ สายไม่ขาดในได้โดยง่าย และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพกสายชาร์จรูปแบบ ยู เอส บี Type A ไปยัง Type C มาอีกเส้นหนึ่ง เราสามารถใช้เสียบเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆได้ครับ อาจจะเป็นมือถือเครื่องที่สอง ลำโพงบลูทูธ หรือใดๆก็ตามแต่ ความเร็วของพอร์ต ยู เอส บี Type A จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ และแน่นอนนะครับว่าด้านข้างกันเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี Type C ที่เป็น ซี สอง นะครับ อันนี้เนี่ยความเร็วเต็มที่สูงสุดคือ สี่สิบห้า วัตต์ เช่นเดียวกันนะครับ เอาล่ะคราวนี้เราพลิกกันมาดูที่ขวามือของส่วน power bank เขานะครับ จะมีปุ่มคล้ายๆกับที่สแกนนิ้วแต่ไม่ใช่ชัวร์ๆครับ ผมลองกดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้ง ชึ่งจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ที่ตัว power bank นะครับ อย่างตอนนี้เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จอแสดงผลตรงนี้นะครับ สามารถบอกได้ว่าแบตเตอรี่คงเหลืออยู่เท่าไหร่ และเมื่อไหร่ที่เราชาร์จไฟกลับมาที่ตัว power bank เวลาในการชาร์จจะเหลืออีกกี่นาที ก็สามารถบอกได้จากหน้าจอตรงนี้ครับ เจ้า power bank ตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะจิ๋วแต่ว่ามันแจ๋วตรงที่ว่าเราสามารถชาร์จอุปกรณ์หลายๆเครื่องพร้อมๆกันได้เต็มที่ สาม อุปกรณ์นะครับ โดยที่เขามีระบบ Active Shield ในการแบ่งกำลังไฟตามอุปกรณ์ที่เราชาร์จ ซึ่งจะหารเฉลี่ยกันตามเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับ หากว่าคุณใช้งานควบคู่กับมือถือของ Samsung ซึ่งในที่นี้ครับผมก็มีมาให้ทดสอบให้ดูด้วย เจ้า power bank รุ่นนี้นะครับรองรับเทคโนโลยี Samsung Fast Charging สองจุดศูนย์ เจ้า power bank ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยสามสิบสอง กรัมนะครับ ถ้าให้ไปเปรียบเทียบกับมือถือก็ประมาณว่าถือ สอง เครื่องพร้อมๆกันอะไรแบบนี้ รูปแบบของงานดีไซน์นะครับ จริงๆแล้วปกติเนี่ย power bank ขนาดเล็กเขาจะทำเป็นลักษณะแบนๆใช่ไหมครับ แต่อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำเป็นแบบแบน เขาอาจจะทำหนาหน่อย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาใช้เทคนิคการดีไซน์ให้คล้ายๆกับทำเป็นกล่องนมของเด็ก สรุปแล้วครับ Anker Nano Power Bank เนี่ยนับได้ว่าเป็น power bank ขนาดเล็กที่สุดที่เหมาะสำหรับการใช้กับ iPhone สิบหก หรือไม่ก็ สิบเจ็ด Series นะครับ แบตเตอรี่ศูนย์ไปจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด นาที ถือชาร์จไปไหนก็ได้ครับ ไม่เทอะทะมีสายมาให้ในตัวเอง ชาร์จไฟกลับมาที่ power bank เนี่ยใช้ความเร็วเต็มที่สูงสุด สามสิบ วัตต์ครับ และคุณก็ไม่ต้องไปหาสาย ยู เอส บี Type C มาเช่นเดียวกัน เพราะคุณสามารถใช้สายที่มีอยู่ในตัวเครื่องนะครับ เต็มร้อยได้ภายในระยะเวลา สอง ชั่วโมง ราคาการจัดจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาต่อกันที่ Anker Laptop Power Bank รหัส เอ หนึ่งหกเก้าห้า ครับ รุ่นนี้นะครับจริงๆแล้วสร้างมาสำหรับใช้ชาร์จกับโน้ตบุ๊กเป็นหลักเลย เพราะว่าความจุมากขึ้นชาร์จเร็วรองรับสูงสุดทำได้เร็วจริงๆนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าโน้ตบุ๊กที่รองรับก็จะต้องสามารถรับไฟที่เป็น power delivery หนึ่งร้อย วัตต์ หรือไม่ก็เป็นพอร์ต Type C ที่เป็น Thunderbolt ในด้านของน้ำหนักนะครับก็อาจจะหนักหน่อยแหละ ด้วยความที่ว่าเป็น power bank ความจุเยอะสำหรับรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ รุ่นนี้คือ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ชาร์จเร็วรวมกันสูงสุด ย้ำนะครับว่ารวมกันสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วัตต์ มีสายชาร์จในตัวให้ สอง เส้น ดูด้านบนก่อนเลยครับ ด้านบนตรงนี้จะมีสายที่เขาตั้งชื่อว่า InstaCord เราลองดึงออกมาให้ดู ความยาวพอๆกับเมื่อกี้ไหม เมื่อกี้ก็ เจ็ดสิบ อ่ะ แสดงว่าความยาวเท่าๆกัน ซึ่งสายอันนี้เนี่ยจะนับตามสเปคเป็น Type ซี หนึ่ง นะครับ ในด้านของวัสดุดีไซน์เนี่ยเขาใช้สายที่ทนต่อแรงบิดแรงตึง บริเวณฝั่งนี้เองนะครับ รูปแบบของผิววัสดุนั้นจะไม่เหมือนกัน จะเป็นสายถักแข็งแรงทนทานมากกว่า เจ้าสาย ซี สอง เนี่ยเขาสร้างมาให้เราสามารถเกี่ยวข้อนิ้วถือได้ด้วย แกว่งไปมาอย่างนี้ก็ทำได้ ซึ่งสาย Type ซี สอง เนี่ยความยาวจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ถามว่าพอใช้ไหมก็เพียงพอต่อการที่ power bank ตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็อาจจะเอามือถือมาเสียบเล่น อืม เสียบเล่นชาร์จไป หรือไม่ก็เสียบตรงๆเข้ากับโน้ตบุ๊กจิ้มเข้ากับ Type C ด้านข้างเครื่องได้เลยครับ เพียงพอต่อการใช้งาน ซึ่งสำหรับ power bank รุ่นนี้นะครับ รองรับการชาร์จพร้อมๆกันสูงสุดถึง สี่ อุปกรณ์ โดยความเร็วแต่ละพอร์ตจะแบ่งออกมาเป็น ยู เอส บี Type C หนึ่ง ที่อยู่ด้านบนเนี่ย ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ แล้วก็ ยู เอส บี Type C สอง ที่อยู่ด้านข้างเป็นสายถักเนี่ย ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ครับ และ ยู เอส บี Type C สาม ลองพลิกดูซิ นี่ครับ บริเวณด้านข้าง Type C สาม In และ Out ซึ่งอันนี้เราจะต้องหาสายมาเอง อันนี้ก็เป็นพอร์ตที่เป็น Type C หนึ่งร้อย วัตต์ เช่นเดียวกัน เอาล่ะ แล้วมีอีกหนึ่งพอร์ตครับ ปิดท้าย ยังไม่ได้พูดให้ฟัง นี่คือ ยู เอส บี Type A ความเร็วสูงสุดเต็มที่ในการจ่ายไฟจะอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ เราสามารถชาร์จไฟกลับมาที่ power bank จากศูนย์ไปร้อยในระยะเวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนิดๆ ด้วยความเร็วเต็มที่คือ หนึ่งร้อย วัตต์ และแน่นอนว่าคุณจำเป็นจะต้องมีอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟมาเร็วสุดในระดับ หนึ่งร้อย วัตต์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัว power bank เองเนี่ยไม่ได้มีขาปลั๊กไฟบ้านมาให้ คุณจำเป็นจะต้องหาอะแดปเตอร์สักอันหนึ่งที่เป็นพอร์ต Type C และจิ้มจากสายไหนก็ได้ ซี หนึ่ง ซี สอง ได้หมดเลย เราลองกดปุ่มด้านข้างครับ ปุ่มอยู่ตรงนี้ฝั่งซ้าย กดปุ๊บจะรู้ทันทีเลยว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ และณขณะที่เรากำลังชาร์จไฟออกไปที่อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือแล็ปท็อปเนี่ยเขาจะมีตัวเลขบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้ชาร์จด้วยความเร็วการจ่ายไฟเท่าไหร่กี่วัตต์ ซึ่งในที่นี้ครับ Anker รุ่นที่เราพูดถึงอยู่ ได้รับโลโก้ ซี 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 มาอย่างเรียบร้อยแล้ว เท่ากับว่าเราสามารถพกพารุ่นนี้เข้าประเทศจีนได้แบบสบายบือ ราคาการจัดจำหน่ายนะครับอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นนี้ครอบคลุมทุกอย่างจริงๆ เรามาต่อกันที่ Anker MagGo Magnetic Power Bank รหัส เอ หนึ่งหกหกสี่ ครับ นี่คือ Power Bank ที่รองรับ MagSafe ที่บางเฉียบ วัดแล้วหนาแค่ครึ่งนิ้วเท่านั้น ความจุจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ กับน้ำหนัก สองร้อย กรัม พอๆกับเราถือมือถือ หนึ่ง เครื่องกับอีกครึ่งหนึ่งก็ถือว่าไม่หนักเลยนะครับ ดีไซน์ก็ดูกระทัดรัดซะด้วยนะครับ เหมาะกับการชาร์จและใช้ทันที ไร้สายไม่ระโยงระยาง ในกล่องเนี่ยเขาจะมีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี Type C มาให้นะครับ ชึ้ง หกสิบ เซนพอดิบพอดีเลยครับ ไม่อยากจะชาร์จด้วยรูปแบบไร้สายซะอย่างเดียว อย่างน้อยก็ยังมีรูปแบบสายมาให้เชื่อมกับอุปกรณ์อีกสักอันชาร์จพร้อมๆกันครับ ตัว power bank เนี่ยเขาจะใช้วัสดุที่ทำให้เรารู้สึกถึงสัมผัสนุ่มๆครับ ขอบโค้งมนตรงนี้จะพอดีกับขอบของนิ้วมืออุ้งมือพอดีเลยเห็นไหมนุ่มมือครับ แต่ข้อดีข้อเด่นยังไม่ใช่แค่นั้นครับ สิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านในเขามีการติดตั้ง Aerogel เอาไว้ครับ เย็นมือเวลาเราได้ถือจับ power bank ณขณะที่เราอาจจะชาร์จอุปกรณ์อื่นๆอยู่นั่นเอง และแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ซื้อเป็น iPhone สิบเจ็ด Series มาอย่างเรียบร้อย เราสามารถเอา power bank รุ่นนี้มาใช้งานควบคู่กันได้ เพราะว่ามี MagSafe อยู่แล้วนะครับ ในที่นี้ครับ power bank รุ่นนี้เราสามารถแปะโป้งไปเลย แล้วเราก็ปล่อยมือได้อย่างสบายใจ สามารถยึดเกาะกับฝาหลังของโทรศัพท์ได้แบบแน่นหนามากๆ และเขามีไอคอน เอ็ม เอฟ ไอ ย่อมาจาก Made for iDevice ก็คือได้รับการรับรองจากทาง Apple ครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้สามารถใช้งานได้แบบสบายใจไม่ต้องเป็นกังวล จริงๆแล้วครับเราสามารถใช้งานร่วมกับมือถือ Android ที่รองรับก็สามารถทำได้นะครับ แต่ Android ไม่ได้มีระบบ MagSafe ไงส่วนใหญ่ต้องไปคาดหวังกับเคสที่ซื้อมาใช้งานร่วมกัน ที่เขาจะมีแม่เหล็กฝังอยู่ด้านใน เราก็สามารถแปะไอตัว power bank อันนี้ชาร์จใช้แบบที่เป็นไร้สายได้เช่นเดียวกันนะครับ ในที่นี้เนี่ยตัว power bank รองรับมาตรฐานไร้สาย ชี ทู ครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ถ้าเกิดว่าเราใช้ชาร์จ iPhone สิบหก และก็ สิบเจ็ด Series นะครับ ด้วยความที่ว่าขนาดความจุแบตเตอรี่นั้นเขาใกล้เคียงกัน ถ้าเกิดว่าเราเริ่มจากแบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเร่งรีบกว่านั้นอย่างที่ผมบอกเอาไว้ตั้งแต่เมื่อกี้ว่า คุณสามารถเอาสายชาร์จมาเสียบที่ตัวด้านล่างของตัว power bank แล้วก็จิ้มไปที่สมาร์ทโฟนของเราไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android นะครับ ในที่นี้จะได้ความเร็วที่เร็วมากกว่าในระดับ สามสิบ วัตต์ครับ สังเกตกันที่ด้านข้างๆของ Body Power Bank นะครับ จะมีปุ่มปุ่มหนึ่ง เราลองกดดูครับ กดปุ๊บเนี่ยจะเป็นไฟสถานะติดขึ้น อย่างในตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะชาร์จก็ชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C ที่อยู่ข้างๆอันนี้ได้เลย ราคาขายอยู่ที่ สองพั พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาล่ะ แล้วมาถึงรุ่นสุดท้ายที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ นี่คือสถานีจิ๋วชาร์จไร้สายแบบพกพาได้ ขนาดเท่าขนมมาการองหนึ่งชิ้น น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้ากรัม เบามากกว่ามือถือเครื่องหนึ่งซะอีก นี่คือ Anker MagGo Wireless Charging Station ครับ รหัส บี สอง ห้า เอ็ม แปด อันนี้รหัสไฟเครื่องบินหรือเปล่าฮะ <laughs> ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะรองรับการชาร์จพร้อมๆกันได้ สาม อุปกรณ์ เราสามารถที่จะกางตัว Charging Station ออกมาให้มีทั้งหมด สาม โซนแบบนี้ได้ครับ ฝั่งซ้ายสุดตรงนี้นะครับ เราสามารถเอา iPhone มาวางแปะแหมะไว้ได้ ในที่นี้รองรับ MagSafe เหมือนกัน เพราะว่าผมจะลองดึงและยกขึ้นมาให้ดูแบบนี้ MagSafe นั้นสามารถยึดเกาะยึดจับได้แบบแน่นหนามากๆ แต่การใช้งานไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมาแบบนี้ครับ เพราะว่านี่คือ Charging Station ที่วางกับโต๊ะ แล้วก็บริเวณขวามือของตัว Charging Station เนี่ย จะเป็นโซนที่เราใช้ชาร์จ Apple Watch ครับ และบริเวณตรงกลางนะครับ เป็นโซนที่เราใช้ชาร์จหูฟัง AirPods ได้แบบสบายๆ พื้นที่ตรงนี้มีการเว้นระยะห่างอย่างมีดีไซน์ ไม่ใช่ว่าเอามาวางแล้วเบียดกันดูไม่สวยดูไม่เป็นระเบียบ ซึ่งเจ้าสิ่งนี้นะครับเหมาะกับสาวกที่พกทุกอย่างเป็นของ Apple เดินทางไปเที่ยวไปทำงานเหนื่อยกลับบ้านอยากนอนแล้ว วางแปะวางแหมะเรียงตัวกันไปเลยครับ ชาร์จทีเดียวไม่ต้องตื่นมาเปลี่ยนเสียบสายสลับกันไปเข้าออก นอนยันเช้าไปเลย นี่คืออะแดปเตอร์และสาย ยู เอส บี Type C ซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณนี้นั่นเองนี่ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเห็นจะได้ ซึ่งสาย Type C to Type C อันนี้เนี่ยเราก็มาจิ้มที่อะแดปเตอร์ที่เขาให้มาในกล่องได้เลยครับอะแดปเตอร์นี้เป็นของ Anker เองนะครับ ความเร็วในการจ่ายไฟเต็มที่สูงสุดคือ สี่สิบห้า วัตต์ รูปแบบปลั๊กเป็นหัวกลมๆ ตามนี้เลย ราคาการจัดจำหน่ายนะครับของเจ้าสถานีชาร์จจิ๋วอันนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามแต่นะครับที่ผมได้เล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้มีจัดจำหน่ายแล้วที่ทางช่องทางออฟไลน์ ตั้งแต่ร้าน เจ ไอ บี ดอท ไลฟ์ แล้วก็ เอ ไอ เอส Shop ครับ รวมไปถึงครับช่องทางออนไลน์อย่าง Shopee Lazada และแอปพลิเคชัน TikTok ก็มีลิงก์แปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ฝากตะกร้าซ้ายล่างของคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นช่องทางที่เขาจะจัดโปรแคมเปญพิเศษในช่วงเทศกาลนักช็อปเยอะแยะเต็มไปหมด และก็ฝากติดตามตัวแบรนด์ Anker ด้วยนะครับ เขาจะมีสินค้าใหม่ๆเปิดตัวมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง TikTok at anchor dot official dot store แล้วก็ Facebook at anchor thailand เอาไว้ว่าตามนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ดูแล้วมีคำถามส่วนใดอยากถามอยากรู้เพิ่มเติมแล้วผมไม่ได้เล่าให้ฟัง ถามได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบไปแล้วครับ สวัสดีครับ